ครับเรามาดูเหลี่ยมนี้นะครับ
เน้นจอนนะโว้ จะไปหาปอกนะ
แปดต่อหก โอ้เป็นไฟเสิร์ฟที่ไปตรงนี้ ทางป๊อกขึ้นมาไกลไหมตรงนี้โขกมายังได้อยู่ไปขึ้นมา ไปโขกไปลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านแต่ว่าป๊อกยังมาตอนโขกมาโอ้ยังเหนียวไม่ได้ลูกนี้
บอกแล้วยกให้โบ้เยอะ
โบจะเข้าพรรษาได้กี่วัน
ตอนเสิร์ฟไปลูกนี้ ยังได้อยู่ไปลูกนี้โขกไปเรียบร้อยครับโอ้โหแน่นอนเหลือเกินครับ นี่ครับเราต้องมาดูจังหวะ
เอาไหมเอาไหม
ของทั้งคู่นะครับ เจ้าบีโบ
แปดแปดที่ผ่า เก้าลูกนี้ล่ะ
บีโบจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เสิร์ฟหาจอนะโบ
บีโบของใครครับ
เก้าลูกนี้ล่ะ
แปดหก โบเสิร์ฟไปลูกนี้เจี้ไปที่จอนโอ้โหเปิดไกลไปลูกนี้ขึ้นมาจอนโขกโอ้ไม่อยู่ครับลูกนี้ แต้มหกต่อแปด บอกหยอดมาลูกนี้ไปขึ้นมาเจ้าโบเจ้าโบมาไปไปโขกไปลูกนี้โอ้โหยังเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาแต่ว่ายังไกลหรือเปล่าโขกไปลูกนี้ออกครับลูกนี้เอาแล้วครับงานนี้สถานการณ์ไม่แน่นอนแล้ว เอาแล้วครับมีการนวดกันแล้วครับตอนนี้ นวดหรือ นวดให้พลังกายครับสปอนเซอร์ครับคนละขวดแล้วครับเจ้าไปกับเจ้าโบ ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นครับในวันนี้ สถานการณ์ตอนนี้ก็ เวลานี้ก็เกือบตีสี่แล้วโอ้โห วันนี้ค่ายบางใหญ่ครับถือว่าประสบความสำเร็จไปหลายแผลเลยนะครับวันนี้ชนะทุกแผล
ไอ้โบ
เจ้าแชมป์ครับผู้ที่คู่หูเจ้าโบ แต่ยังไม่ได้เตะครับ
มันไม่เรียนพวกพี่
ผู้ชมนี่ครับที่อยู่ด้านหลังครับ โอ้เรายังมองเห็นอยู่นะครับตอนนี้ผู้ชมที่ยืนดู เหลี่ยมเสิร์ฟจริงหรือเปล่าครับพรุ่งนี้เสิร์ฟจี้ไปที่ตอนเรียบร้อยหรือเปล่าครับบอกครับ
โอ้โบโยงไปอ่ะ
แต้มหกต่อแปดตอนนี้ ขึ้นมายังได้อยู่หนึ่งสองจังหวะเจ้าไปโขกไปลูกนี้โอ้โห แต่ว่ายังได้อยู่ไกลหรือเปล่าจอนโคราชโขกไปโอ้โหเสียเหลี่ยมครับลูกนี้เจ็ดต่อแปดแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ยังไม่แน่แล้ว แต้มตอนนี้เจ็ดต่อแปดครับ ป๊อกผูก็ดึงมาทางนี้เจ้าไปขึ้นมาโบโบขึ้นมาไปไปโขกไปเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โหฝังเลยครับ โขกฝังดินครับลูกนี้ครับ เด็ดขาดครับ แปดต่อเจ็ดครับเจ้าไปเสิร์ฟเหลี่ยมเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟที่ไปที่จอนขึ้นมาป๊อกจอนทำไงจอนหยอดมาลูกนี้ไม่ทันครับลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เจ็ดต่อแปด ตอนนี้ป๊อกเป็นฝ่ายเซิร์ฟ เสิร์ฟที่มาโบยังได้อยู่ขึ้นมาไปโขกไปลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับจังหวะเป็นใจแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ฝั่งโบชะ โบไปนะครับเริ่มมาครับศิลปินครับมา สอนเกมบุกแล้วครับ วิธีเสิร์ฟของเจ้าโบครับโบเสิร์ฟกินได้หรือเปล่าต้องดูเหลี่ยมเสิร์ฟเจ้าโบ แต่เหลี่ยมนี้เจ้าโบถนัดครับหัวข้ามหัวนี่ถนัดเหลือเกินครับคู่หูของเขาคือแชมป์ครับ ขึ้นมา ออกครับลูกนี้โอ้โห ออกครับลูกนี้ได้แต้มครับทางฝั่งโบ โบได้แต้มครับโอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้ไม่แน่นอนแล้วครับแต้ม โอ้สถานการณ์ครับ โบโบไปมาแล้วครับโบไปคู่หูเขาเจ้าแชมป์ครับ ไปบอกเจ้าโบแล้วเหลี่ยมเสิร์ฟกินครับเหลี่ยมเสิร์ฟกินหาจังหวะเหลี่ยมทางฝั่งนู้นจอนกับ ป๊อกครับ ครั้งที่แล้วก็ชนะมาแบบสูสีครับสิบห้าต่อสิบสาม ผมพูดอยู่คนเดียวครับนี่ครับโอ้โหมีคนนั่งดูนะครับ
โบจะโบ
ครับโบโบครับ
โบดอนเมือง
ครับบีโบครับจากโบดอนเมืองครับคนนี้ครับโบสองโบครับ มาเจอกันครับ เจ้าโบจะมีเหลี่ยมเสิร์ฟกินหรือเปล่าครับ ต้องดูครับเหลี่ยมเสิร์ฟของเจ้าโบขึ้นไปลูกนี้ขึ้นมาไปที่เจ้าจอน โอ้จอนยังได้อยู่หยอดมาลูกนี้เอาครับโบได้ลูกนี้ไปทำไงไป ไปโค้งยอดไปโอ้โหเจ้าจอนขึ้นมาจอนเอารถมาแล้วครับไปครับขึ้นมาโบไปไปทำไมไปโค้งไปเรียบร้อยครับโอ้โห ขึ้นแล้วครับสิบแล้วครับตอนนี้เอาละครับสถานการณ์ไม่แน่นอนแล้วครับ เสียนอยู่รูหมูอยู่ตึกครับคู่นี้ครับโอ้โห ต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ ใครคิดว่าจอนกับป๊อกจะชนะง่ายๆครับโอ้โหยากครับเจ้าถิ่นวันนี้ซ้อมมาเต็มร้อยครับ สถานการณ์ถือว่า ยัง ยังอยู่ครับแต้มนำห่างแต่ราคายังยังอยู่ครับ เอาละครับตอนนี้เก่งยักษ์ครับ ยักษ์หาราคาแล้วครับ เจ้ายักษ์ดอนเมืองนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ คนนี้ก็เตะตะกร้อที่ระดับประเทศเหมือนกัน แต่ว่าจับขานอกทีไรโดนทุกทีครับ โบหาเหลี่ยมเสิร์ฟ เสิร์ฟจี้ไปลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีด้วยบล็อกขึ้นมาโบทำไงเอ้าโอ้โหไม่อยู่ลูกนี้จอนครับเรียบร้อยเอาฟาวครับลูกนี้โอ้โห เอาละครับจังหวะสุดท้ายฟาวครับโอ้โบได้แต้มครับตอนนี้สิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ไปไกลแล้วครับเอาละครับโบวัดเหลี่ยมเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้
มันไม่มีเทวดาแล้วกูว่าเนี่ย
สองต่อสอง